สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่อง YouTube เที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel นะครับ โอเคนะครับมา อี พี ที่หนึ่งก่อนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ผมจะมีการทดสอบนะครับให้ดูนะครับหลายๆรอบเลยนะครับก็ถ้าผมคิดว่าตรงไหนมันสามารถทดสอบให้ดูได้ว่ากล่องลิงก์มันมีประสิทธิภาพแบบไหนอะไรยังไงผมก็จะนำมาทดสอบนะครับโอเคนะครับผมเตรียมอุปกรณ์ไปแล้วนี่ก็คือเครื่อง Gen สองนะครับชาร์จแบตไปเต็มนะครับชาร์จแบตไปเต็มเลยนะครับแล้วก็เสียบกับกล่องลิงก์นะสีขาวนี่คือกล่องลิงก์ครับอยู่บนกล่องโมบัตผมนี้ครับ เสียบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมก็จะดึงตัวชาร์จออกนะครับเพราะผมชาร์จเตรียมไว้พรุ่งนี้ผมมีเดินทางไปหาหมอนะครับนะครับผมชาร์จไปสักพักแล้วแหละนะเดี๋ยวผมเสียบกลับมาดูสิ นะโอเคนะครับ นะน่าจะเต็มแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวผมดึงออกนะครับแล้วก็ผมวางไว้กับแท่นนะครับเดี๋ยวผมเอาไม้นอกก่อนแล้วก็ชาร์จวิทยุสื่อสารไว้รอเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับแล้วพรุ่งนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับเดี๋ยวผมประกอบรอไปก่อนเพราะพรุ่งนี้ผมเดินทางแต่เช้าพาหลานไปหาหมอนะครับก็ มันต้องไปแต่เช้าหน่อยนะครับแล้วผมจะเสียบวิทยุรอไปเลยนะครับนะครับโอเคเสียบวิทยุรอไว้นะครับนี่นะครับอ่าโอเคลืมเสาอากาศนะครับเดี๋ยวผมเอาเสาอากาศแล้วผมจะเอาวิทยุเครื่องดำไปด้วย ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีโมบายในรถนะครับวิทยุในรถนะ ครับเดี๋ยวผมเสียบนะครับเสียบเสาอากาศภายนอกรอไว้ก่อนนะครับพรุ่งนี้เช้าจะได้ไม่ยุ่งนะครับแล้วก็จะทำการทดสอบให้เอ่อท่านผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ได้ดูว่าไอ้กล่องลิงก์ประสิทธิภาพมันประมาณไหนนะครับขออนุญาตเสียบก่อนนะครับ นี่ครับผมต่อเสาภายนอกเรียบร้อยนะครับ เสาภายนอกเรียบร้อยเดี๋ยวผมเก็บตรงนี้ก่อน โอเคสายจะไม่เกะกะนะครับอ่ะโอเคนะครับต่อสายเรียบร้อยนะครับกล่องลิงก์เป็นกล่องไซส์เล็กที่ผมเอาไว้ใช้นะครับเวลาผมเมียของเก่าๆผมก็มายำมาทำนะครับแต่ผมก็ขายอยู่นะ นะครับแล้วก็ผมก็เสียบไปเรียบร้อยแล้วครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งค่าวิทยุเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ต่อเสาภายนอกเรียบร้อยวิทยุนี้ผมใช้เป็นสองย่านนะสองย่านแล้วผมใส่ช่องห้าสิบห้าแล้วก็โทนเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะกดจากนะครับจากวิทยุสื่อสารนะครับในรถนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับดูซิว่าเสาด้านบนหลังคาผมรับได้ไหมรับตอบกลับมาปุ๊บเข้า Zello แล้วผมก็จะเปิด Zello ที่เครื่อง Gen สองไว้เครื่องหนึ่งนะครับแล้วผมก็จะกดจาก Gen สองกลับมาหาเครื่องนี้นะครับมาเข้าวิทยุสื่อสารนะครับมาเข้าวิทยุสื่อสารด้วยเพราะมันผ่านกล่องลิงก์ดูซิว่าผมอยู่นอกสถานที่ที่ผมไปไกลพรุ่งนี้ผมน่าจะมีประมาณสักสิบโลขึ้น สิบถึงยี่สิบโลขึ้นเพราะผมเช็คระยะเพราะผมมีเสาภายนอกผมดูแล้วนะครับถ้าระยะคือถ้าผมกดจาก เครื่อง Gen สองเนี่ย มันเป็นอินเทอร์เน็ตมันเข้าตัวเนี้ยมันเข้าวิทยุสื่อสารตัวเนี้ย นะครับเพราะวิทยุสื่อสารนี้มันอยู่บนหลังคา ตัวนี้ได้ยินแน่นอนแต่ถ้าตัวเนี้ยมันไกลยี่สิบกิโลเนี่ยหรือสิบโลขึ้นมันอาจจะส่งมาหาตัวนี้ไม่ได้แต่ต้องลองวัดกันดูครับว่ามันส่งกลับมาได้ได้หรือเปล่านะครับเพราะมันอยู่มันไม่มีเสาบนอากาศนะ มันอยู่กับพื้นอยู่กับมือผมนะครับอยู่กับรถผมนะครับมันก็ไม่ได้ไกลมากนะครับเดี๋ยวผมจะส่งจากเครื่อง Gen สองอีกเครื่องนึงนะครับมาเข้าเครื่องตัวนี้นะครับ user นี้นะครับมาผ่านกล่องลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าวิทยุสื่อสารแล้วให้มันวิ่งจากสายอากาศขึ้นไปแล้วให้มันตอบกลับมาว่าสายอากาศอยู่ที่สูงนะครับในระยะทางสิบกิโลผมคิดว่าประมาณสิบโลนะดูซิว่าถ้าผมกดจาก Gen สองเข้าตัวนี้ผ่านกล่องเข้าวิทยุออกสายอากาศภายนอกวิทยุเครื่องนี้ที่ผมอยู่ระยะห่างไปสิบโลผมจะได้ยินไหม เอาแค่ว่าผมได้ยินหรือเปล่าแค่นั้นก่อนนะครับเพราะถ้าอยู่ภาคพื้น ต้นไม้บังตึกบังผมอาจจะตอบกลับมาหาเครื่องนี้ไม่ได้แต่ผมจะทดสอบดูว่าถ้าผมกดจาก เครื่อง Gen สองเข้า Gen สองที่เป็นแม่ข่ายผ่านกล่อง ผ่านวิทยุสื่อสารตัวนี้นะครับที่ต่อลิงก์แล้วนะครับแล้วออกไปสายอากาศข้างนอกเนี่ยแล้วสายอากาศข้างนอกมันส่งในระยะทางสิบกิโล ไปหาผมได้ไหมถ้าได้ถือว่าโอเคประสบความสำเร็จถือว่าระยะระยะเสาที่ผมขึ้นไว้ประมาณสักแปดเมตรส่งได้แต่เรื่องของการตอบกลับถ้าผมไม่มีโมบายหรือเสาผมไม่สูงจริงผมอาจจะตอบกลับมาไม่ได้เพราะระยะทางมันเลยในระยะของ handy ที่มันเป็นประมาณห้าวัตต์ก็คือห้ากิโลเนี่ยมันเลยไป แต่ผมจะทดสอบให้ดูว่า ถ้าเรามีมือถือหนึ่งเครื่องนะครับไปที่ไหนมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตมีสัญญาณ Wi-Fi ของตัวเครื่องนะครับมีสัญญาณเน็ตตัวเครื่องเราคุย Zello เนี่ยเรากดมาข้างนอกปุ๊บมาเข้าตัวที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยที่อยู่ระยะทางสิบโลยี่สิบโลเนี่ยมันเป็นมือถือมันส่งสัญญาณมาแอป Zello เสร็จปุ๊บผ่านกล่องกล่องลิงก์เข้าหาวิทยุสื่อสารปุ๊บวิทยุสื่อสารส่งมาปุ๊บแล้วก็วิ่งขึ้นไปสายอากาศดูซิว่ามันจะย้อนกลับไปหาระยะทางสิบกิโลได้ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันที่ อี พี ที่สองนะคืนนี้ผมตั้งสถานีเตรียมเรียบร้อยนะครับท่านที่ติดตามผมอยู่จะได้รู้ว่าอ๋อกล่องลิงก์ประสิทธิภาพมันประมาณนี้นะครับแต่ไม่ต้องซีเรียสว่าผมจะตอบกลับมาได้คืนนี้ได้เปล่าอาจจะตอบกลับมาไม่ได้เพราะระยะทางมันไกลเกินไปนะครับ แต่โทรศัพท์ Zello ตอบมาได้แน่นอนเพราะเป็นสัญญาณเน็ต แล้วก็เสาเราขึ้นหลังคาสูงไว้ยังไงก็ส่งไปได้เพราะมันสูงกว่า ตัวเสาระยะสั้นแค่นี้นะครับมันส่งกลับมาไม่ได้ละสิบโลนะครับแต่เสาสูงส่งไปได้แน่นอนแต่ดูซิว่าสิบโลยี่สิบโลเนี่ยมันจะสามารถทำงานระบบกล่องลิงก์ได้มีประสิทธิภาพดี แค่ไหนนะครับ ท่านที่ตัดสินใจกำลังจะซื้ออยู่ดูว่ามันเป็นยังไงมันทำงานได้จริงหรือเปล่า มันทำงานเนี่ยผมจะคือผมพยายามจะทดสอบของจริงหน้างานให้ดูตลอดเวลาเพื่ออะไรไหมเพื่อท่านจะได้ตัดสินใจซื้อได้ง่าย ว่ากล่องมันสามารถจะทำงานได้ ไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วเล่นไม่เป็น เอาไปแล้วไปใช้งานไม่ได้นะครับ ผมพยายามจะทำให้ทดสอบว่าให้มันใช้งานได้จริง และให้มันมีประสิทธิภาพที่สุด และเหมาะสมกับการทำงานและหลัก วิธีการใช้ของท่านเพื่อนำไปใช้ให้ได้นะครับ โอเค คลิปนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะ สั้นๆนะครับ พรุ่งนี้เรามาต่อที่ บี ที่สอง ดูซิว่าระยะทาง สิบ โลขึ้น หรือ ยี่สิบ โลเนี่ย จากลาดกระบังไปตลาดมินเนี่ย มันมีประมาณ ยี่สิบ โลแน่นอนนะครับ ยี่สิบ โลขึ้นแน่นอน ไอ้สิบ โลขึ้นแน่นอน เกือบ ยี่สิบ โล ดูซิ ผมจะกดจากเจนสองเนี่ย ผ่านเข้ายี่สิบสามแล้วส่งจากสายอากาศมาเข้าเครื่องนี้ได้ไหม ที่ผมยืนอยู่ที่ตลาดมินบุรี หรือแถวแถวสี่แยกมินบุรี ดูซิว่าผมจะได้ยินเสียงจากแอป Zello ที่กดเข้าเครื่องตัวนี้ผ่านกล่องผ่านวิทยุแล้วออกสายอากาศ ส่งไปได้ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคอยดูกันนะครับ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ อี พี ที่หนึ่ง ติดตามที่ อี พี ที่สองนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ